เราทำโรงงานอาหารเนี่ยจุดสำคัญคือต้องมีความซื่อสัตย์และต้องมีความสะอาด ไม่ใช่แบบคนล็อกแรกโลเลเดี๋ยวโกงนิดโกงหน่อยอะไรเงี้ยไม่มี คือคุณพ่อนี่เป็นอะไรที่เป๊ะมากเลยนะเป็นคนที่เจ้าระเบียบมาก ถ้าเกิดคุณเข้ามาในยุคก่อนๆเนี่ยจะเห็นว่าโรงงานนี่เป๊ะทุกอย่างนี่วางเป็นระเบียบหมดเลยนะพนักงานนี่กวาดเช้าเย็นพื้นนี่แบบสะอาด คุณเดินเข้าไปถึงบ่อเลยนะจนกระทั่งเข้าลายผลิตเดินเข้ามาจนออกมาเนี่ยไม่เจอแมลงวันเลย ซึ่งเป็นจุดที่แบบ Amazing มากการทำโรงงาน คุณต้องซื่อสัตย์ไม่ใช่เราแค่บอกว่าโรงงานเราสะอาดพูดพูดได้ แต่คุณต้องไปเห็นของจริง ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกกันว่าจุดแข็งของเราคือเรื่องของความสะอาดและมาตรฐานที่เราคงไว้ คุณพ่อบอกเลยเขาจะไม่ทำน้ำปลาผสม คือเขาจะทำแต่น้ำปลาแท้เท่านั้น มันจะมีเลเวลอยู่ว่ามันจะมีน้ำปลาผสมกับน้ำปลาแท้ น้ำปลาผสมเนี่ยคือน้ำปลาถูกๆ มันจะเป็นเหมือนน้ำเกลือผสมอะไรอย่างเงี้ย เน้นขาย volume เอา ซึ่งคุณพ่อมีนโยบายเลยว่าจะไม่ทำซึ่งพอไปถึงเราเนี่ยเราก็ไม่ทำเรายึดมั่นในคำพูดของเขาแล้วเราก็ซื่อสัตย์กับลูกค้า เราบอกว่าน้ำปลาหอยนางรมเรามีขบวนการวิธีแบบนี้แบบนี้ดั้งเดิมแบบนี้ทุกอย่างที่เราพูดมาคือเราทำแบบนี้ แล้วทุกวันนี้ที่เราขายออกต่างประเทศเนี่ยกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่ซื้อขายกันมานานมาก พวกนี้ค่อนข้างจะเชื่อมั่นเราว่าคุณภาพของเราเนี่ย stable ไม่ใช่แบบคนล็อกแรกโลเลเดี๋ยวโกงนิดโกงหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีเราเป๊ะมากทำทุกอย่าง หรือในเรื่องของระบบภายในของเราเหมือนกัน เราทำระบบพวก HACCP ไอ เอส โอ อะไรพวกเนี้ยมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราทำตั้งแต่ยุคเริ่มอ่ะเราเป็นคนแรกที่ได้รางวัลพวกเนี้ยโหยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวกนี้มาก ดังนั้นเนี่ยเราจะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเรื่องของโรงงานน้ำปลาที่มีคุณภาพและมีระบบมันก็เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ได้ทุกวันนี้